ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรม จะมารีวิวนะครับ มันชื่อโปรแกรมว่า walk band นะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นนักดนตรีนะครับ อยากทำดนตรีในมือถือ นะครับ มันมี หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปโหลดได้นะครับ มันชื่อ walk band ท่านผู้ชมดูสิครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะ ทำได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่น multi track multi track ก็คือเวลาบันทึกเสียงเป็นช่องเสียงเป็น track เป็น track เป็นช่องเป็นช่อง หรือเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ บันทึกได้หลายช่อง พร้อมๆกันเขาเรียกว่า track นะครับ บันทึกเสียงคีย์บอร์ด เล่นคีย์บอร์ดนะครับ เล่นคีย์บอร์ดไปก่อน บันทึกเสียงกลองนะครับ บันทึกเสียงเป็นกีตาร์นะครับ บันทึกเป็นเบส บันทึกเป็น drum machine นะครับ ก็ได้อยู่ 6 อย่างนี้นะครับ ได้ 6 อย่างนะครับ บันทึกคีย์บอร์ดก็กดคีย์บอร์ดไปนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันมีติ๊กให้ด้วย ติ๊กนี่คือติ๊กอันนี้หนึ่ง ต๊อก ติ๊ก ติ๊ก หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เราก็เล่นดนตรีไปนะครับท่านผู้ชมเล่นไป ผมไม่ถนัดเลยครับมือเล็ก นี่เราเล่นไปแล้วซ้อมมือ ถ้าท่านผู้ชมจะบันทึก ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ปุ่มแดงๆนี่นะครับ กดไปเลยนะครับ เนี่ย บันทึกเป็นอะไร บันทึกเป็น MIDI นะครับ เรากดไปว่า MIDI นี่เป็นคอร์ดก็ได้นะครับ เสียงโอกังวานทีเดียว เนี่ยหรือมาทำดนตรีคร่าวๆก็ได้นะครับตรงนี้ เราก็พอแล้วเราหยุดนะครับ หยุดบันทึก นี่ชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์มัน ก็ตกลงเข้าไปนะครับ ตกลง ย้อนกลับนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับมา เนี่ยมีลบโฆษณาต้องจ่ายเงินนะครับ 7.99 ดอลลาร์ซื้อก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ เราย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาบันทึกคีย์บอร์ด ถ้าเป็นกลองนะครับเป็นกลองดู ใครเป็นมือกลองตีแบบนี้ผมก็ตีไม่ค่อยเป็นนะครับ บันทึกแล้วนะครับเพราะเราบันทึกเป็นอะไรเป็น MIDI นะครับเราบันทึกเป็น MIDI ใครเล่นกลองถนัดก็เอาเลยนะครับตัวนี้ฝึก ผมว่าผมบันทึกแค่นี้นะครับ ผมก็ตกลงเข้าไปแล้วก็ย้อนนะครับย้อนเข้าไป เสียงกีตาร์ครับลองดูเสียงกีตาร์นะครับ จับคอร์ดได้ไหมครับ A minor ใช่ไหมครับ บันทึกเสียงเข้าไปนะครับ MIDI พอนะครับตกลง แล้วย้อนกลับนะครับ เรามาดู multi-track นะครับลองมาดู multi-track ว่าไงบ้างนะครับ สร้างเพลงใหม่นะครับก็ กดเลือกจากการสร้างเพลงไหนมันก็จะบอกนะครับชื่อเพลงตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเปลี่ยนได้นะครับ ชื่อเพลงใหม่นะครับก็เปลี่ยนชื่อเข้าไปนะครับ เช่นบอกว่า ผมจะใส่ชื่อเพลงรักนะครับรัก ตกลง นะครับท่านผู้ชมมาแล้วครับแทร็ก ท่านผู้ชมกดเนี่ยครับดูหน้าตามันนะครับเหมือนเครื่องเล่นเทปเลยนะครับ ตรงนี้ก็บวก กดบวกเข้าไปก็จะเป็นพวก BMP พวกความเร็ว พวกห้องเพลงนะครับ4ต่อ4 1ต่อ4ประมาณนั้นนะครับ นาฬิการูปนาฬิกาก็เป็นความเร็วเพลงนะครับจะเปลี่ยนไหม รูปตรงนี้ก็คือเครื่องเคาะจังหวะ รวมแท็ก ก็จะเป็น คล้ายๆ mixdown นะครับ แล้ว reverb จะมี reverb ไหมนะครับ นี่เข้ามา บวกก็คือ track ที่1นะครับ เราจะเล่นเป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าเนี่ยมีได้กี่อย่างครับ คีย์บอร์ด คอร์ด กีตาร์ ดรัม drum pad drum machine เบส loop MIDI นำเข้า audio ก็คือเอา MIDI เข้ามา MIDI ที่เราเคยเล่นเข้ามา แล้วก็มีบันทึกเสียงด้วยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยหลากหลายมากนะครับ ใครที่เป็นนักดนตรีและมีความ ชำนาญแล้วก็อยากทำเพลง ในมือถือแบบ คร่าวๆ อาจจะไม่ละเอียดเท่าโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ แต่มันก็พอได้นะครับ loop ก็เลือกเอามานะครับ เลือก เขามี loop ให้นะครับในนี้นะครับ ว่าท่านผู้ชม ผมลองเล่นเองคีย์บอร์ดสัก เล่นคอร์ดก็ได้นะครับสมมติว่าผมเล่นคอร์ดท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยมีเป็นคอร์ดให้เลย นะครับ เราจิ้มเป็นคอร์ดให้ สมมติว่า อันนี้ปุ่มบันทึกนะครับ ปุ่มบันทึกนะครับ มันมีติ๊กให้ พอแล้วสมมตินะครับ ผมก็ย้อนกลับไปนะครับ เห็นไหมครับมันบันทึกให้นะครับเนี่ย มันบันทึกให้ผมก็เล่นมั่วไปเดี๋ยวค่อยรอดูความชำนาญนะครับ ลองเล่นดูสิครับ โอเคนะครับ มันเป็นการสาธิตนะครับท่านผู้ชมหาความชำนาญเอานะครับ ต่อไปเรากดบวกอีกครับ ท่านผู้ชมจะเอาอะไรล่ะครับ เอากลองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมาแล้วครับกลอง มีติ๊กให้นะครับ ผมก็มั่วไปนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ดูนะครับ แล้วก็กด play ครับ ท่านผู้ชมลองให้มันเนียนกว่านี้นะครับ อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ ทีนี้ บวกอะไรอีกครับ บวกเบสนะครับ สมมติว่าเบสนะครับ มันก็ไม่ให้เราเลือกนะครับ สมมติว่าผมเลือก D minor นะครับ เอาแค่นี้นะครับ สาธิตครับ เห็นไหมครับ มันมาแล้วครับ บวกอีก อย่าเล่นอะไรครับ เบสเล่นแล้ว ดรัมเล่นแล้ว นะครับ เอากีตาร์ครับ เอานะครับ ลองมั่วดูก่อนนะครับ อันนี้ก็กีตาร์ไนลอน กีตาร์สายโลหะ กีตาร์สะอาด กีตาร์ โอ้ มีเยอะ กีตาร์อะไรเดีย มี plug-in ด้วยนะครับ ไม่เอาละครับ เอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้ครับ สาธิตครับ เนี่ยครับ มันมาหมดครับ ท่านผู้ชมครับ มันมาหมดแล้ว ลองเพลย์ดูครับ โอเคนะครับ ทีนี้ มันบันทึกเสียงได้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าผมบันทึกเสียงซ้อนเสียง ผมไม่แน่ใจมันจะให้ไหมปกติไม่ให้นะครับ เพราะผมจับหน้าจออยู่ครับ บันทึกโดยการจับหน้าจออยู่ พอเราจะบันทึกเสียงอาจจะไม่ให้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่พอเราทำเป็นตรงนี้เสร็จนะครับ ท่านผู้ชมก็ร้องเพลงใส่เลยครับตอนนี้ครับ ไม่รู้มันให้หรือเปล่านะครับ การบันทึกเสียงหน้าจอกำลังบันทึก ดังนั้น walk band ไม่สามารถบันทึกได้เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ คงไม่สามารถบันทึกได้แล้วครับ เพราะว่ามันซ้อนบันทึกซ้อน ท่านผู้ชมครับ ผมลองบันทึกเสียงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องปิดโปรแกรมจับหน้าจอนะครับ มันถึงจะได้นะครับ ลองเพลย์ดูนะครับ มั่วนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เป็นเพลงเท่าไหร่
รักเธอ รักเธอนั้นยิ่งกว่าใคร รักเธอนั้นหมดหัวใจ
โอเคท่านผู้ชมผมสาธิตนะครับ ท่านผู้ชมก็ เรียงดีๆแล้วกันนะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมคลิกตรงผมคลิกที่รูปเปียโนนี่นะครับ คลิกเลยครับ คลิกเสร็จปุ๊บมันจะเป็นการคุม track แต่ละ track ก็คือเปียโนที่เป็นคอร์ดนี่นะครับ track ไม่มีเสียงลบ track volume เปลี่ยน เสียงดนตรี transpose quantization ก็คือปรับลดให้ตรงช่องนะครับ quantize นะครับ ผมจะปรับลดนะครับเพื่อ mix เสียงนะครับ ปรับลดเสียงเห็นไหมครับ track volume แล้วก็เบาๆไปคอร์ดเบาๆไม่ต้องแรงนะครับ เพื่อให้ตัวอื่นดังด้วยนะครับ ท่านผู้ชมดูทีละเสียงก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ
รักเธอ รักเธอนั้นยิ่งกว่าใคร รักเธอนั้นหมดหัวใจ
เดี๋ยวผมเอาเสียง กีตาร์ดังไปนะครับ เสียงกีตาร์ตัวนี้ดังมาก ผมจะลด volume มัน ก็ต้องลดนะครับ เวลา mix เสียงนี่ต้องลดให้เสียงจนกระทั่งพอดีนะครับ ไม่งั้นเสียงร้องเสียงอะไรจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ลองดูนะครับ
รักเธอ รักเธอนั้นยิ่งกว่าใคร รักเธอนั้นหมดหัวใจ ให้เธอนั้นเป็นของพี่
ชัดเจนว่าเบาขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมสามารถทำดนตรีได้นะครับเนี่ยโปรแกรมนี้นะครับ walk band นะครับ ชื่อโปรแกรม walk band ก็ ขอจบการรีวิวการทำดนตรีเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมหาความชำนาญเอานะครับ หาความชำนาญ ค่อยๆเล่นเนียนๆก็ได้นะครับ ค่อยๆแกะให้เป็นทำนอง แล้วเราก็ใส่เสียงร้อง แต่ว่าเสียงร้องในขณะที่เราร้องไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่ยินเสียงดนตรีนะครับ ผมลองอัดเสียงร้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ยินเสียงดนตรี เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ยินเสียงดนตรี เวลาร้องมันจะผิดคีย์นะครับ ผิดคีย์ไม่ตรงจังหวะไม่ตรงช่องนะครับ เดี๋ยวค่อยหาวิธีการว่าถ้าร้องใส่ในขณะนี้ต้องมีการพลิกแพลงยังไงบ้างนะครับ เผื่อมันจะได้เป็นเพลงนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 Channel หากชอบและใช่ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ